ผิดมานาน สาธุโมทนา กับความดีงามความความจริงทำ
แสงมันอาจจะน้อยไปนิดนะฮะ
ความจริงใจบางอย่าง
กล้องปรับไม่ได้
ถ้าเราทำผิดไม่ได้
นะครับ
จริงๆเราก็อยู่ไม่ถึงไม่ถึงขนาดนี้
นะฮะพยายามไล่หาแสงอยู่นะครับ
บางทีเพราะกิเลสมันหลอกมันหลอนมันพาเราไป
นะครับ
กิเลสทั้งหลายมันชอบพาไป ชอบผลักดัน ให้ไปทำอย่างนั้นไปทำอย่างนี้ไปเอาอย่างโน้น บางทีก็ได้ แต่ได้แล้วก็อยู่ไม่นาน เดี๋ยวก็เลยจากกันไป
ผมต้องเดินสวนนะฮะ นะครับ
แต่ว่าธรรมะเนี่ยเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ
วัด ควนคลังอำเภอทุ่งใหญ่
นิพพานังปรมังสุขขังเป็นที่พึ่งประเสริฐ
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ธรรมะ
วันนี้วันที่ยี่สิบวันจันทร์นะครับ
เป็นที่ไม่ทำไม่มีความหวัง
งานพระปริวาสมีถึงวันที่ยี่สิบแปดนะครับ
ธรรมะ ของพระเจ้าเนี่ยไม่ไม่ทำความผิดหวังให้กับใคร
นะครับ
เพราะว่าไม่หวังในอะไร
นะฮะ พระก็จำนวนร้อยฝ่านะฮะ
เพราะไม่มีความผิดหวัง
ร้อยฝ่านะครับตอนนี้ผมไม่สอบถามว่าจำนวนร้อยฝ่าเท่าไหร่นะครับ
ถ้ามีความหวังไว้มาก
ยังไม่สอบถามนะครับ
เวลาผิดหวังก็มาก
นะฮะ
ทุกข์มากบางคนบางที
ร้อยฝ่า
บางคนก็อาจจะทำร้ายทำลายต่างๆ
รวม รวมพ่อขาวแม่ขาวด้วยก็ปาไป สองร้อยฝ่า สองร้อยฝ่าขึ้นนะครับ
ถ้าหากว่า
นะครับ
ความทุกข์น้อยเบาบางก็
เพราะอย่างพ่อขาวแม่ขาวนี่คือ จะเพิ่ม
ไม่ทุกข์เพราะว่าเราชันอ่ะ
จะเพิ่มโดย
เหมือนกับขึ้นเราขึ้นบนต้นไม้
เกือบทุกวันครับ
ถ้าขึ้นไปสูง
นะฮะ
เวลาตกลงมาก็
นะครับ
สาหัสหรือถึงกับตาย
ผมจะพูดเสียงเบาหน่อยนึง
ถ้าขึ้นกลางกลาง ไม่สูงจนเกิน
เพราะว่าจะได้ไม่กวน
ตกลงมาก็เจ็บ
พระท่านนะครับ
แต่ไม่หนักจนเกินเจ็บไป
นะฮะ เสียงเบาพอประมาณนะครับ
เจ็บสาหัส แต่ขึ้นมา
นะฮะ
ขึ้นไปที่ที่ต่ำตกมา
ที่ผมเดินด้วยนี่ไม่ใช่อะไรนะเพื่อหาแสงนะครับ
พอตกมาก็ไม่เจ็บ
ผมอยู่กับที่แสงไม่พอนะครับ
เจ็บนิดไปเจ็บนิดนิดหน่อยหน่อย
นะฮะ นะครับ
ก็เหมือนกับว่าความหวังของความหวัง
จะได้ทั่วถึงนะครับ
จะหวังมาก
พอรอนั่นมา
พลาดท่า
แสง อาบแสงแล้ว
ไม่ได้ความหวังนั้นก็ทุกข์หนัก
ก็จะไม่ได้ครบ
แต่ความหวัง
แล้วก็จะไม่สวยนะฮะ
มากลางกลางก็เป็นทุกข์กลางกลาง
นะครับ ผมเลยต้องปรับ
แต่ความหวังน้อยๆเป็นทุกข์น้อย
ทุกอย่างเรามันต้องเดินเข้าหานะครับ
ถ้าไม่มีความหวัง
เดินเข้าหา
ก็เรียกว่าเป็นทุกข์เหมือนไม่เหมือนกับว่าเราไม่ขึ้นไปบนต้นไม้
เดินเข้าหาอุปสรรค
เราไม่ขึ้นไป
ก็ตีถ้าง่ายๆนะครับ
แล้วก็ไม่มีการเกิดจากต้นไม้ไม่ต้อง
เดินเข้าหาอุปสรรค ถ้าไม่เดินหาแล้วก็แก้ไม่ได้นะครับ
อยู่สบาย
ตีถ้าเป็นงั้นนะฮะครับผม นะฮะ นะครับเนี่ยแหละฮะ พอเจอพ่อขาวแม่ขาวหรือชีพราหมณ์หรือ บวชชีก็ตามกล้องผมจะตัดแสงโดยอัตโนมัตินะครับ มันก็จะมืดกลับกลายเป็นที่ว่า มืดโดยปริยายนะครับ นะฮะ
ทำลายความอยาก อยากดูอยากอยากรู้อยากเห็นอยากทำ
เนี่ยแหละครับ ผมจะพูดให้เบาที่สุดนะฮะ
อยากสำเร็จ
เบาที่สุดนะครับนะฮะ
ความอยากมันบังหมดมันไม่ติด
เสียงจะให้เบาที่สุด
ความอยากบัง
นะครับ นะครับ
อยากอยากดูอยากรู้อยากเห็นอยากความสำเร็จ
ว่า เดี๋ยวผมก็ไปเจอที่อับแสงจริงๆด้วย
ความอยากนั้นมาตายแล้วมาทร
<laughs> นะครับ นะครับต้องเฉียงอย่างนี้แหละครับนะฮะ
เพราะไม่ได้ ไม่ได้เห็น
ต้องต้องเฉียงอย่างนี้จริงๆแล้ว
เลยมันเอาความสำเร็จไม่ได้
เพราะอับแสงคือต้นไม้ปกคลุมนะครับ
ก็เลย มีความทุกข์ไปวุ่นวายต่อไป
ตะวันคล้อยเลื่อน ลดลงพื้นพระสุธาแล้วนะครับ นะฮะ พอที่นี่ก็ห้าหรือหกโมงเย็นก็จะ มืดกว่าเหมือน มืดกว่าภาคกลางมากนะครับนะฮะ มืดกว่าภาคกลางมากนะครับ ตะวันเคลื่อนเร็วมากไม่เร็วครับ เวลาเท่าเดิม เวลาเท่ากันหมด แต่ตะวันเคลื่อนสว่าง เป็นบางครั้งอาจจะไม่เท่ากันนะครับ นะฮะ ก็เหมือนกับบุญนะครับ ใครสร้างก็ได้ ใครไม่สร้างก็ไม่ได้ ใครสร้างเยอะก็ได้เยอะ ใครสร้างน้อยก็ได้น้อย ตามสภาพของ การกระทำและจิตใจนะครับ สร้างมากได้มาก ทำเองได้เอง นั่นคือบุญนะครับ อยากได้ต้องสร้างเอง นะครับนะฮะ ครับ ครับ เดี๋ยววันต่อไปจะลง ทั้งหมดนะครับลงลงไลฟ์ลงรูปและลง YouTube นะครับวันนี้ก็ ขอสวัสดีนะครับ